สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับสุขภาพดี 5 นาทีกับหมอเซียมอีกเช่นเคย และสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพที่น่าสนใจมาฝากทุกคนเป็นประจำ ใครที่ติดตามหมออยู่แล้ว ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วย และถ้าใครที่เข้ามาใหม่หรือเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เกี่ยวกับเรื่องราวทางด้านสุขภาพที่น่าสนใจ ที่หมอนำมาฝากทุกคนเป็นประจำนะครับใน EP ที่แล้วหมอก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องไตเสื่อมไป ซึ่งหลายคนฟังแล้วก็คงจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งบางคนก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราเป็นโรคไตเสื่อมหรือยัง หรืออาการยังไงบ้างที่เราจะสงสัยว่าเป็นไตเสื่อมสำหรับวันนี้หมอก็มีคำตอบมาให้ทุกคนได้รับฟังสำหรับอาการไตเสื่อมหรือไตเรื้อรัง ก็จะเป็นโรคที่มีการเสื่อมอย่างช้าๆ เป็นไปตามเวลาที่มากขึ้นหรืออายุที่มากขึ้น ซึ่งบางครั้งกว่าเราจะรู้ว่าไตเสื่อมแล้ว ก็ต้องไปทำการเจาะเลือดเพื่อดูค่าการทำงานของไต ว่ามีการทำงานของไตลดลงมากหรือยัง ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่ได้ไปตรวจสุขภาพหรือไปตรวจร่างกายที่ทำให้เราต้องได้รับการเจาะเลือด กว่าเราจะรู้ว่าเราเป็นโรคไตเสื่อมหรือไตเรื้อรัง ก็มักจะช้าเกินไปแล้ว จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถรู้อาการล่วงหน้าได้ ว่าอาการพวกนี้เนี่ยชวนจะสงสัยว่าเราเป็นโรคไตเสื่อม วันนี้เราก็จะมีอยู่ 4 อาการที่ถ้าเรามีอาการดังกล่าว เราก็จะสงสัยว่าเราเป็นโรคไตเสื่อมหรือไตเรื้อรังหรือยังสำหรับอาการแรกก็คือมีขาหรือเท้าบวม โดยเฉพาะการบวมแบบกดบุ๋ม บางคนก็จะมีหนังตาบวมหรือตาบวมร่วมด้วยสำหรับอาการที่ 2 ก็คือมีปัสสาวะผิดปกติไป อย่างเช่นอาจจะมีปัสสาวะเป็นฟองสำหรับคนที่เรารู้สึกว่าปัสสาวะเป็นฟองจริงหรือไม่ เราอาจจะต้องดูว่าเวลาเรากดชักโครกหรือราดน้ำแล้ว ฟองนั้นหายไปอย่างรวดเร็วไหม ถ้าฟองนั้นยังคงอยู่ก็แสดงว่าเรามีลักษณะที่ปัสสาวะเป็นฟอง ควรจะต้องไปพบแพทย์ หรือบางคนมีปัสสาวะเป็นสีน้ำล้างเนื้อหรือเป็นสีแดง พวกนี้ก็ถือว่าปัสสาวะผิดปกติ หรือในบางคนอาจจะมีปัสสาวะที่บ่อยขึ้น อาจจะต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืน หรือปัสสาวะปริมาณลดลงสำหรับอาการที่ 3 ก็คือ มีภาวะซีดหรือเลือดจาง ซึ่งบางคนเราก็จะรู้สึกว่าดูยาก เราก็จะสามารถดูได้ที่เปลือกตาเราว่าเรามีเปลือกตาซีดไหม ถ้าเรามีเปลือกตาซีด เราก็จะสงสัยว่าเรามีภาวะซีดร่วมด้วย อาจจะมีอาการอ่อนเพลียเบื่ออาหารได้สำหรับอาการที่ 4 ก็คือความดันโลหิตของเราสูงขึ้นกว่าปกติ อย่างเช่นในคนที่เป็นโรคความดันโลหิตอยู่แล้ว อยู่ดีๆ ก็ไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตได้ แม้จะกินยาอยู่เท่าเดิม แต่ความดันกลับสูงขึ้น จนไม่สามารถควบคุมได้ อาการดังกล่าวพวกนี้เราก็จะชวนสงสัยว่า เกิดมีภาวะแทรกซ้อนทางไตร่วมด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตามทั้ง 4 อาการที่กล่าวไปข้างต้น ก็อาจจะเจอได้ในโรคอื่นร่วมด้วย ดังนั้นถ้าหากว่าเรามี 4 อาการดังกล่าวข้างต้น ก็ควรที่จะไปพบแพทย์ เพื่อตรวจค่าการทำงานของไต เพื่อจะดูว่าเรามีภาวะไตเสื่อมหรือไตเรื้อรังหรือยัง เพื่อจะได้รีบทำการรักษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีความเสี่ยงต่อโรคไตเสื่อมหรือไตเรื้อรังมากกว่าคนปกติ ในกลุ่มแรกก็คือในคนไข้ที่เป็นเบาหวานหรือความดันโลหิตสูง กลุ่มที่ 2 ก็คือในกลุ่มที่ได้รับสารหรือยาบางชนิด เช่น ยาแก้ปวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาแก้ปวดต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือที่เราเรียกกันว่ากลุ่ม NSAID หรือในคนที่ได้รับยาชุด ยาลูกกลอนหรือยาหม้อทั้งหลาย ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาโรคไตเรื้อรังได้ ในกลุ่มที่ 3 ก็คือผู้ป่วยเป็นโรคไตอักเสบชนิดต่างๆ อย่างเช่น เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองที่เราเรียกกันว่า SLE หรือที่เรารู้จักกันในโรคพุ่มพวง ในกลุ่มที่ 4 ก็คือ มีสมาชิกในครอบครัวที่เป็นโรคไตที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม อย่างเช่น เป็นถุงน้ำในไต กลุ่มที่ 5 นั่นก็คือผู้ป่วยเคยมีนิ่วในไต หรือมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหลายครั้ง กลุ่มที่ 6 นั่นก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยเฉพาะในคนที่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป ดังนั้นในคนที่มีอาการที่ชวนสงสัยว่าเป็นไตเสื่อมหรือไตเรื้อรัง โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไตเรื้อรังมากกว่าปกติ ก็ควรที่จะต้องรีบไปพบแพทย์ เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาให้ได้ทันท่วงที เพื่อให้เรามีสุขภาวะที่ดีนะครับ และเช่นเคยสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพอื่นใด สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้นี้นะครับ และเดี๋ยวหมอจะกลับมาตอบอีกเหมือนเดิม และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามกันใน EP ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ